ฝึกแก้อสมการไปกับคณิตพี่ถา EP 6 ครับ ใน EP 6 เนี่ยจะเป็นของแถมนอกหลักสูตรนะครับ นั่นก็คือเรื่องราวของอสมการช่วงครับ มันจะมีอสมการอยู่อันนึงที่ใช้เครื่องหมาย 2 ตัวเขียนติดกันแบบนี้ครับ a น้อยกว่า x น้อยกว่า b หรือ a น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับ b หรือบางทีนะครับอาจจะเป็นมีเท่ากับแปะแค่ตัวเดียวก็เป็นไปได้ แต่พี่ถาจะเรียกอสมการลักษณะนี้ว่าเป็นอสมการช่วงครับ ด้านหนึ่งมันเหมือนมีอสมการ 2 ตัวซ้อนกันอยู่นั่นก็คือ a น้อยกว่า x คนหนึ่งและ x น้อยกว่า b คนหนึ่งแต่ว่าใครที่ทำมันจนชำนาญเนี่ยก็จะเข้าใจว่าถ้าเกิดอย่างกรณีด้านซ้ายนะครับ เรียกเป็นภาษาไทยจะเรียกว่าไอ้ค่า x ของเราเนี่ยอยู่ระหว่างตัว a กับตัว b ในขณะที่ด้านขวามือเนี่ยก็คือ x ของเราเนี่ยอยู่ตั้งแต่ตัว a ถึงตัว b มีรายละเอียดเชิงภาษาเล็กน้อยก็คือไอเนี่ยไม่มีเท่ากับก็จะใช้คำว่าระหว่าง แต่ไอเนี่ยเท่ากับหัวท้ายได้จะใช้คำว่าตั้งแต่ ตรงนี้ยังไม่ซีเรียสละกัน ถ้าได้เรียนแล้วก็ฝึกใช้บ่อยๆ มันก็ไม่มีปัญหาแล้วล่ะนะครับ แต่ทีนี้ไอ้เรื่องที่พี่ถาซีเรียสก็คืออย่างนี้ สาเหตุที่เรียกว่าอสมการช่วงอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราเขียนเส้นจำนวนออกมาเนี่ยเราจะสนใจจำนวน2จำนวนคือน้อง A น้อง B ใช่ไหมไอตัวแปร x ของเราจะอยู่ระหว่างตัว A กับตัว B ก็คืออยู่ตรงกลางตรงนี้ครับ แล้วพอมันไม่มีเท่ากับเนี่ยก็วงกลมโป่งธรรมดา ส่วนทางด้านขวามือเนี่ยก็คล้ายๆกันครับไอตัว x ของเราเนี่ยก็จะอยู่ตรงกลางเหมือนกันเลย ระหว่างตัว A กับตัว B เพียงแต่เอาหัวท้ายด้วยเลยระบายทึบๆแบบนี้ครับไออสมการที่เขียนแบบนี้จะเรียกว่าอสมการช่วง และจะใช้เครื่องหมายน้อยกว่าด้วยนะไม่ใช้มากกว่านะครับเดี๋ยวมันจะมีตัวอย่างว่าทำไมถึงไม่ใช้อะนะแต่ว่าเนี่ยก็จะใช้ง่ายๆแค่นี้ครับทีเนี้ยประเด็นก็คือเราจะต้องแก้หาคำตอบให้เป็นสำหรับอสมการช่วงเนี่ยสรุปตรงนี้เลยว่ามีวิธีแก้หลักๆอยู่ด้วยกันทั้งหมด3วิธีก็คือ 1 ใช้ไอ้สมบัติบวกลบคูณหารทั้งสองข้างของอสมการได้เหมือนเดิมเลยครับแล้วก็เรื่องเดียวกันเลยนะนั่นก็คือถ้าบวก2ข้างหรือลบ2ข้างเครื่องหมายเดิมคูณด้วยเลขบวกทั้งสองข้างหารด้วยเลขบวกทั้งสองข้างเครื่องหมายเดิมแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คูณหารด้วยเลขติดลบทั้งสองข้างต้องกลับเครื่องหมายเหมือนเดิมเด๊ะ แต่ว่าไอ้ตัวนั้นอ่ะขอย้ำไม่ได้สอนเพราะจะสอนเบอร์2เลยนั่นก็คือจากสมบัติตรงนั้นก็สามารถแก้ด้วยการย้ายข้างได้เช่นเดียวกันนะครับก็จะสอนตัวนี้นะครับผมส่วนไอ้เบอร์3แยกกรณีเนี่ยจะเป็นเทคนิคพิเศษแล้วซึ่งก็จำเป็นเหมือนกันในอสมการยากๆแต่ว่าอันนี้จะไม่ได้สอนในคลิปสรุปเพราะว่ามันคือเนื้อหาม.4 จริงๆแล้วก็เดี๋ยวไปว่ากันในม.4 ละกันนะครับสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องของการแก้อสมการโดยการย้ายข้างนะครับไอการแก้อสมการโดยการย้ายข้างเนี่ยจริงๆก็ง่ายตัวอย่างแรกครับจงหาคำตอบของอสมการ20น้อยกว่า 3x ลบ4น้อยกว่า32ครับเราจะเห็นว่ามันจะมี3ช่วงใช่ไหม อสมการช่วงเนี่ยตัวแปรจะอยู่ตรงกลางเพราะตัวแปรต้องอยู่ตรงกลางระหว่างหัวกับท้ายมันจะอยู่ตรงกลางโอเคป่ะแล้วพอมันอยู่ตรงกลางเนี่ยหมายความว่าเราก็จะกำจัดคนที่เหลือโดยตัวแรกที่เราอยากกำจัดก็คือเลข-4เพียงแต่ว่าสมการช่วงสรุปตรงนี้เลยนะย้ายข้างตามปกติได้เลยหมายความว่าเราอยากกำจัดล-4เนี่ยก็ย้ายไปเป็นบวก4ได้เลยเพียงแต่ว่าพอมันต้องย้ายเนี่ยมันไม่ได้ย้ายฝั่งเดียวครับมันแค่ต้องย้ายไปทั้งสองข้างย้ายไปทั้งสองฝั่งแปลว่าไอ้-4ตัวนี้นะ-4ย้ายไปเป็นบวก4ครับเพียงแต่บวก4เนี่ยก็ต้องบวกทั้งสองข้างคือบวกด้านซ้ายสุดและบวกด้านขวาสุดแค่นี้เองย้ายจากลบไปเป็นบวกแค่บวกทั้งสองข้างย้ายไปทั้งสองฝั่งเลยด้านซ้ายมือเนี่ย20บวก4ก็คือได้เลข24ครับ32บวก4ก็คือได้เลข36ก็จะได้24น้อยกว่า 3x น้อยกว่า36ครับแล้วตัว 3x ตัวนี้อยากกำจัดเลข3อยู่ในโหมดคูณหารคูณอยู่ย้ายไปหารออกและก็แค่ต้องย้ายไปหารออกทั้งสองข้างครับนั่นแปลว่าด้านซ้ายมือครับ24ตัวนี้ก็ย้าย3ไปหารซะ36ตัวนี้ก็ย้าย3ไปหารซะครับที่เหลือก็คิดเลขธรรมดาเลย24หาร3ได้8ครับ36หาร3ได้12นั่นก็คือ8น้อยกว่า x น้อยกว่า12หรือพี่ถาชอบอ่านแบบนี้ว่า x อยู่ตรงกลางระหว่าง8กับ12ครับเขียนเป็นเส้นจำนวนจะง่ายเลยเพราะว่า8อยู่ทางซ้ายมือ12อยู่ทางขวามือ x อยู่ตรงกลางก็ขีดตรงกลางของเราแค่นี้จบตอบครับไอ้พวกอสมการช่วงพวกนี้มันในม.ต้นอ่ะมันไม่ค่อยได้เจอหรือบางโรงเรียนก็สอนด้วยนะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะไปเจอจริงจังในม.4 มันเลยสำหรับพี่ถาก็ตลกหน่อยเหมือนกันนะเพราะว่าตอนม.ต้นไม่ได้เรียนแต่ม.ปลายมาแล้วต้องแก้เป็นมันก็แปลกๆแต่ว่าเอ้ยมันจริงก็ไม่ได้แก้ยากครับมันก็แก้เหมือนเดิมเนี่ยแหละในส่วนหนึ่งตัวอย่าง2ครับจงหาคำตอบของอสมการ11น้อยกว่าเท่ากับ -2x บวก7น้อยกว่าเท่ากับ29ครับก็แก้แบบเดิมเลยครับผมถ้าตัวแปรอยู่ตรงกลางแล้วเนี่ยอันนี้ง่ายเลยนั่นแปลว่าอะไรอย่างแรกก็ต้องกำจัดบวก7ใช่ไหมบวก7ย้ายไปเป็นลบ7แต่เวลาย้ายก็แค่ต้องย้ายไปทั้งสองข้างก็คือลบ7ทางด้านซ้ายและลบ7ทางด้านขวาแบบนี้ครับที่เหลือก็ไม่มีอะไรป่ะก็แค่คิดเลขธรรมดา11ลบ7ได้เลข4ครับ29ลบ7ได้เลข22ครับก็เลยได้ 4น้อยกว่าเท่ากับลบ 2x น้อยกว่าเท่ากับ22ครับแล้วก็คราวนี้ครับไอ้ลบ 2x ตัวนี้ก้อนตัวแปรยากำจัดลบ2อยู่ในโหมดคูณหารคูณอยู่ย้ายไปหารออกและเมื่อไหร่ก็ตามย้ายเลขติดลบไปคูณหรือหารต้องกลับเครื่องหมายเสมอครับเพราะนั้นไอ้ลบ2ตัวเนี้ยย้ายไปหารเนี่ยก็ต้องกลับเครื่องหมายเด้อมาน้อยกว่าเท่ากับเปลี่ยนสภาพกลายไปเป็นมากกว่าเท่ากับครับเพราะนั้นตรงนี้ครับ4หารลบ2ทางด้านซ้ายมือและ22หารลบ2ทางด้านขวามือครับแล้วก็คิดเลขให้เรียบร้อย4หารลบ2เนี่ยก็จะได้เป็นเลขลบ2นะครับส่วนด้านขวามือ22หารลบ2เนี่ยก็จะได้เป็นเลขลบ11ครับจริงๆจะบอกว่าตัวนี้แก้อสมการจบแล้วก็ได้เพียงแต่ว่า ในอสมการช่วงเราจะไม่นิยมใช้เครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับ เพราะว่าเวลาไปเขียนเส้นจำนวนมันงงครับ คือไอ้-2เนี่ยมันเป็นเลขมาก-11มันเป็นเลขน้อย เราก็อยากให้เลขน้อยมันอยู่ทางด้านซ้าย เลขมากมันอยู่ทางด้านขวา มันสะดวกกว่า มันเลยทำให้ตรงนี้นะครับไอ้อสมการช่วงเนี่ยเรามักจะนิยมเขียนด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าหรือน้อยกว่าเท่ากับครับ ถ้าเจอเครื่องหมายมากกว่าเท่ากับแบบนี้เราจะต้องอ่านย้อนกลับสักนิดนึง-2มากกว่าเท่ากับ x มากกว่าเท่ากับ-11เนี่ยอ่านย้อนกลับก็จะเป็น-11น้อยกว่าเท่ากับ x น้อยกว่าเท่ากับ-2ครับ อ่านย้อนกลับแบบนี้แค่นั้นครับ แล้วที่เหลือเนี่ยพอมันเป็นเครื่องหมายน้อยกว่ามันง่ายไงพอ-11ก็จะอยู่ด้านซ้ายของเส้นจำนวน-2ก็จะอยู่ด้านขวาของเส้นจำนวนตามปกติเลย และ x ของเราอยู่ตรงกลางระหว่างคู่นี้ ด้านบนย้ำอีกทีนะ ไม่ได้ผิดแต่ว่ามันไปเขียนเส้นจำนวนยากอะ่ะเดี๋ยวมันต้องมีคนเผลอถ้าอยู่ดีตอบอันเนี้ยมันก็ต้องมีคนเผลอเอา-2ปักทางด้านซ้ายเอา-11ปักทางด้านขวา ซึ่งเป็นเส้นจำนวนที่อุบาทมาก เส้นจำนวนด้านขวาต้องมากด้านซ้ายต้องน้อยถูกปะล่ะก็แค่นี้เองนะครับผม แล้วก็อย่าลืมนะตรงนี้มีเท่ากับด้วยอย่าลืมระบายทึบๆนะครับ จบตอบครับเนี่ยสมการช่วงจริงๆแล้วถ้าสังเกตดีๆครับเราก็จะเห็นว่ามันก็แก้เหมือนก่อนหน้านี้มันก็ย้ายข้างตามปกติได้เลยแค่ว่าเวลาย้ายข้างย้ายไปทั้งสองข้างแค่นั้นเองแล้วก็เหมือนเดิมเลยย้ายเลขติดลบไปคูณหรือหารต้องกับเครื่องหมายเสมอซึ่งก็อาจจะมีเรื่องน่าปวดหัวเล็กน้อยเหมือนตัวอย่างที่2อันนี้ครับและอีกหนึ่งตัวอย่างสุดท้ายครับจงหาคำตอบของสมการ 2x บวก5น้อยกว่า 5x ลบ7น้อยกว่าเท่ากับ 2x บวก11ครับ สมการช่วงจะเริ่มยากขึ้นวุ่นวายขึ้นเมื่อมันมีตัวแปรหลายตัวก่อนหน้านี้ถ้ามีตัวแปรอยู่ตรงกลางแค่ก้อนเดียวก็ย้ายข้างตามปกติได้เลยแต่ว่าพอมันมีตัวแปรหลายๆตัวแบบนี้ครับก็อาจจะเริ่มยากเพียงแต่ว่าในตัวอย่างที่3ยังถือว่าง่ายเพราะว่าไอ้ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวามือเนี่ยมันเป็นตัวแปร 2x เหมือนกันตะกี้เนี้ยนึกภาพออกปะว่าเวลาเราย้าย-7ย้ายไปเป็นบวก7ทั้งสองข้างงั้นกลับกันบวก 2x ถ้ามันมีทั้งสองข้างอ่ะก็ย้ายหุบเข้ามาเป็นลบ 2x ก้อนเดียวได้นึกออกไหมลบ 2x ย้ายไปเป็นบวก 2x สองข้างนึกออกไหมครับหรือเราอาจจะใช้คุณสมบัตินี้ก็ได้ครับลบออกด้วย 2x ตลอดทั้งอสมการก็จะทำการกำจัด 2x หัวท้ายแล้วไปเกิดลบ 2x ที่อยู่ตรงกลางแบบนี้ได้นั่นเองนะครับเฮ้ยอันนี้พี่ถาน่าจะสอนลวกๆได้แหละอสมการช่วงอ่ะเพราะว่านี่คือเนื้อหาเพิ่มเติมและเนื้อหาเสริมและไม่ต้องซีเรียสแล้วนะครับคราวนี้พอมันมีอยู่ตรงกลางเนี่ยตัวแปรมันก็จะรวมร่างกันได้เนาะ 5x ลบ 2x เนี่ยเหลือ 3x นะครับเราก็ได้ด้านซ้าย 5 น้อยกว่า 3x ลบ 7 น้อยกว่าเท่ากับเลข 11 ครับแล้วก็แก้ตามปกติดีครับเพื่อนๆลบ7ตัวนี้ครับย้ายไปเป็นบวก7ทั้งสองข้างนะครับ5บวก7ได้12 11บวก7ได้18ตรงกลางเหลือ 3x ตามปกติครับ3ตัวนี้ก็ย้ายไปหารย้ายเลขบวกไปหารสบายใจไม่มีอะไรอันตรายครับย้ายเลขบวกไปหารก็ยังเป็นเครื่องหมายเดิมครับเพราะนั้นด้านซ้ายมือ12หาร3ด้านขวามือ18หาร3ลอกเครื่องหมายให้ถูกต้องเด้อด้านซ้ายมือเนี่ยหารออกมาก็คือได้เลข4ด้านขวามือหารออกมาก็คือได้เลข6นั่นเองนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะปักเส้นจำนวนออกมาด้านซ้าย4ด้านขวา6 x อยู่ตรงกลางนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้พี่ถาเจตนานะให้มันมีเท่ากับแค่อันเดียวก็คือแปะข้างขวา จริงๆอสมการที่แบบนี้ถามว่ามีโอกาสเจอไหมก็คงมีในบางกรณีก็เป็นไปได้ เพียงแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วอ่ะมันมักจะไม่น้อยกว่าล้วนๆก็น้อยกว่าเท่ากับล้วนๆแต่ถามว่ามันจะมีแบบไอ้ที่ มีแปะแค่บางอันแบบนี้ไหมก็มีได้ ซึ่งก็ไม่ได้ยากอะไรก็ไม่ได้ต่างอะไรกันเลยนะครับแล้วก็ฝากไว้ตรงนี้ซึ่งไม่ได้คุยนะครับก็คือในกรณีของอสมการช่วงเนี่ยแน่นอนว่ามันจะเริ่มยากขึ้นก็คือถ้าตัวแปรด้านซ้ายเป็น 3x ตรงกลาง 5x ด้านขวามือ 4x นั่นแหละสนุกแหละครับเพื่อนๆวิธีการที่เราสอนไปตรงนี้ก็จะไม่ได้ครอบคลุมตัวนั้นนะครับเพราะว่าไอ้ตัวที่พูดให้ฟังเนี่ยมันก็คือต้องใช้วิธีที่3นะครับนั่นก็คือแยกกรณีซึ่งอันนี้มันเป็นเนื้อหาม.4 แล้วจริงๆทั้งหมดในอสมการช่วงนี้ก็เป็นเนื้อหาที่จะไปเจอกันจริงจังในม.4 แต่ว่าย้ำอีกทีเป็นไปได้นะเคยเจอประจำนะครับหลายๆโรงเรียนอาจารย์ก็สอนอสมการช่วงในม.3 เหมือนกันเพราะจริงๆออกจริงเท่าที่สอนอ่ะแม่งก็คล้ายๆเดิมถูกป่ะไอความรู้เดิมก็สามารถแก้อสมการช่วงได้ครับไม่ต่างกันนะครับแล้วก็ย้ำอีกทีว่าใน part อสมการช่วงพี่ถาไม่ได้ใช้สอนเวอร์ชันสมบัตินะครับถ้าอยากรู้เดินไปถามอาจารย์ที่โรงเรียนแล้วกันนะครับผมแต่ถ้าอาจารย์เขาไม่ได้สอนนะก็ปล่อยผ่านไปก่อนก็ได้หรือเอาบอกก่อนมันแต่ละคนมันมีเป้าหมายไม่เหมือนกันเนาะใครเป็นสายเอาจริงครับแล้วอยากรู้จริงๆก็ฝากไปเดินไปถามอาจารย์ที่โรงเรียนนะคงไม่ได้ทำคลิปอธิบายอะไรเพิ่มเติมนะครับอ่ะแต่อย่างน้อยที่สุดในตอนที่ 6 ก็จะเป็นของแถมเกี่ยวกับเรื่องอสมการช่วงแล้วก็ในก่อนหน้านี้ครับ EP 1 ถึง EP 5 จริงๆนั่นคือเนื้อหาหลักของม.3 ในวิธีการแก้อสมการซึ่งกล้าพูดตรงนี้เลยว่าครบถ้วนสมบูรณ์นะครับผมสมบัติก็สอนย้ายข้างก็สอนแต่อสมการอ่ะมันยังมีเรื่องโจทย์ปัญหาอีกซึ่งอันนั้นอ่ะไม่ได้สอนนะครับแล้วก็สนุกเลยล่ะไอ้โจทย์ปัญหาอสมการอ่ะยังไงก็ฝากไปเรียนที่โรงเรียนหรือฝากคอร์สออนไลน์คณิตพี่ถาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับสำหรับคลิปสนุกช่วงนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับเจอกันในโอกาสถัดไปครับอย่าลืมนะครับคิดถึงคณิตคิดถึงพี่ถาครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีน้องๆทุกคนครับบ๊ายบายครับ